ดราม่าเฟิร์สวันล้อเลียนจริต LGBT เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ สอง มุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่านะครับเฟิร์สอ่ะเขาไปร่วมงานงานหนึ่งและเขาแต่งตัวเป็นเป็นสาวเลยก็ว่าได้นะไม่ไม่น่าใช่ยูนิเซ็กนะ ชุดที่ทุกคนเห็นอยู่แต่ตอนแรกเห็นไหมเออแล้วก็หลายคนคงเห็นคลิปเห็นรูปชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนเข้าใจว่าเฟิร์สเนี่ยโหชายแท้แมนๆเลย แต่ว่าไปงานนี้เนี่ยแต่งตัวเป็นสาวแล้วไม่พอแค่นั้นนะ เขายังแบบว่าทำจริตแบบ ทำจริตกระเทยอ่ะเอาง่ายๆทำจริตเป็นผู้หญิงกระเทยแบบแรดๆเลยอ่ะพูดกันตรงๆนะครับ ซึ่งก็มีกระแสดราม่าว่าไปล้อเลียน LGBT หรือเปล่า แต่เฟิร์สออกมาให้ข่าวนะครับว่าเขาค้นหาตัวตนอยู่ เขาก็อยากจะเป็นได้ทุกเพศ ได้เป็นคนหล่อ คนสวย คนน่ารัก เป็นได้หมด ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ มันก็ไม่ผิดนะ ใช่ไหม ถ้าเขาค้นหาตัวตนอยู่ในแบบนั้นนะคือการที่บุคคลสาธารณะดารานักแสดงเนี่ย เอ่อเปิดเผยตัวตนออกมาในพื้นที่สังคมอ่ะเขาต้องเลือกเลือกนะว่าเขาเป็นยังไงมาบ้างอย่างดาราสมัยก่อนเนี่ยบางทีต้องโอ้โหดูแมนมากเลยแต่จริงๆแล้วใจเป็นผู้หญิงมากใจเป็นสาวมากมันก็มีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าภาพที่แฟนคลับที่มาโจมตีดราม่าใส่เนี่ยเขาก็จำภาพว่าเป็นผู้ชายใช่ไหมครับแล้วพอมา ทำจริตแบบเนี้ย ทำจริตแบบอ้อแอะเป็นจริตสาวๆแล้วก็แต่งตัวเป็นสาวเลยไม่ใช่ยูนิเซ็กด้วยมันก็เลยมีคนตั้งคำถามเหมือนกันใช่ไหมครับว่านี่มันคือการล้อเลียนหรือเปล่าถ้ามองมุมเฟิร์สนะคือเราอยู่ในวงการเรารู้อยู่แล้วว่า คือมันมันเป็นการเล่นกันได้เหมือนกันนะเวลาทำคลิปถ่ายคลิปเล่นกับเพื่อนอ่ะคือตัวผมเองเป็นนักแสดงตัวเล็กก็ยังมีเล่นเป็นกระเทยเล่นเป็นแบบ LGBT ทำแบบเป็นเอมมี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูน่ารักน่ารักคือ คนที่อยู่อยู่ตรงหน้างานจริงๆอ่ะเวลาเล่นกันถ่ายคลิปอ่ะมันก็อาจจะเข้าใจ feel หนึ่งแต่คนที่ไปดูอยู่ภายนอกมันก็อาจจะเข้าใจเป็นอีก feel หนึ่งได้นะ ใช่ไหมเขาเข้าใจภาพนี้ไหมเหมือนกับว่าเวลาเราถ่ายคลิปอะแล้วคลิปยาวๆสักสิบนาทีแต่ตัดมาแค่หนึ่งนาทีอะความหมายมันเปลี่ยนได้นะเพราะว่าบางทีประโยคมันต่อกันอะมันมีความหมายหนึ่งแต่พอตัดไปช็อตตรงกลางแค่นั้นนะมันก็เป็นอีกความหมายหนึ่งเหมือนกันหรือเฟิร์สเองอาจจะต้องการล้อเลียนจริงๆหรอ มันก็เป็นไปได้แต่ผมมองว่ามันเป็นส่วนน้อยอ่ะเขาจะไปล้อเลียนทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้ LGBT มันก็เปิดกว้างมากมายขนาดอยู่แล้ว แต่ก็เข้าใจครับต่อให้เปิดกว้างขนาดไหนก็มันก็ยังมีคนแบบติดบูลลี่หรือว่ายึดติดกับหัวเก่าที่โหการเป็น LGBT เนี่ยมันมันไม่ดีมันไม่ควรมันมันดูต้อยต่ำซึ่งผมมองว่า มันไม่ใช่นะมันสมัยไหนแล้วการเป็น LGBT เนี่ย คือคนที่มีความสามารถเป็นคนเก่งเป็นคนมีวุฒิภาวะมี mindset ที่ดีมีจิตใจที่ดีเยอะแยะเลย ผมพูดเสมอครับว่าเพศไม่เกี่ยว เพศอะไรก็ไม่เกี่ยวครับคนจะเป็นคนดีจิตใจดีหรือทำดีคืออยู่ที่ตัวตน แล้วก็ทำอะไรที่ไม่เดือดร้อนใคร ถ้าบอกว่าจะเป็นคนดี มันก็ไม่มีใครว่าดีเหมือนกันอีกเพราะว่าดีของแต่ละคนต่างกันถูกใจของแต่ละคนต่างกันถูกไหมเต็มที่ก็เอ้าถ้าชอบก็ดูถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน พอพอแบบไปจับจ้องว่าอะไรที่ไม่ถูกใจแล้วต้องไปคอมเมนต์แบบโหใส่คำรุนแรงใส่ดราม่าใส่มันน่ากลายเป็นประเด็นซึ่งบุคคลสาธารณะนักแสดง ยิ่งแบบโด่งดังเท่าไหร่ก็ยิ่งโดนจับตามองโดนไปขุดคุยเรื่องราวต่างๆว่ามีอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีเยอะแยะมากมายซึ่งบางทีไอ้คนขุดคุยอ่ะไม่ดียิ่งกว่าอีกก็เป็นไปได้ถูกไหมหรือบางทีเรื่องราวนั้นมันก็เป็นเรื่องราวธรรมดาที่คนคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอ่ะเติบโตมามันก็จะมีข้อผิดพลาดหรือนู่นนั่นนี่บ้างถ้าไม่ใช่ไปทำร้ายใครหรือไปรังแกใครไปโกงใครจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าเราอยากเป็นแบบการเมืองไทยเหรอที่ไอ้คนไม่ผิดหรือผิดนิดเดียวผิดแบบ เออมันมันขอโทษก็หายแล้วอะแต่ก็ไปตีเป็นประเด็นใหญ่แต่คนที่ผิดจริงๆมากๆเลยกลับลอยนวลได้ หาข้ออ้างมาแถแบบหน้าด้านๆแบบ เฮ้ยไม่ make sense ได้แบบนั้นเหรอ เออก็ก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ผมเองก็ไม่รู้นะว่า เฟิร์สเองเขาต้องการหาตัวตนว่าเขาจะเป็นเพศไหนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขาแค่ต้องการทำคอนเทนต์ออกมา เอ่อมันก็ไม่มีใครตอบได้นอกจากเฟิร์สแต่เฟิร์สออกมาให้สัมภาษณ์แบบนั้นแล้วว่าเขาต้องการหาตัวตนก็ต้องรอดูต่อไปว่าเฮ้ยเขามาหาตัวตนว่าเขาจะเป็นเพศไหน ชายหญิง อยากเป็นคนสวยคนหล่อคนน่ารัก มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาถูกไหมล่ะ มัน มันมันแปลกเหรอที่จะทำอะไรแบบนี้อ่ะเข้าใจครับความแปลกที่ทุกคนเอะก็คือปกติเป็นแต่งตัวชายมากๆเลยแต่ว่าเลโก้เองก็ตอนแรกก็เป็นชายแต่เขาก็มีจริตสาวเนาะ เขาก็แต่งหญิงก็สวยแล้วทุกคนก็ยอมรับก็เขาก็ดีใจแต่มันก็มีไอ้คนที่ไม่ยอมรับไปว่าเขาไปพูดจาไม่ดียิ่งเราอยู่ในพื้นที่สาธารณะขนาดผมเป็นตัวเล็กยังโดนเลยใช่ไหมไม่ไม่มีเรื่องอะไรก็มาหาเรื่องนู่นนั่นนี่จะคอยทำนู่นนั่นนี่ เป็นอะไรอ่ะ ไม่ถูกใจก็ไปหาดูแค่ที่ที่ถูกใจก็พอไหม วันๆเอาเอาเวลาไปทำให้ตัวเองอ่ะดีขึ้นดีกว่าเนาะ เออความสุขมีให้จับจ้องมีให้โฟกัสเยอะแยะไม่หาไปหาแต่ปัญหาให้คนอื่น เป็นเป็นอะไรกันก็ไม่รู้เนาะเออก็เดี๋ยวรอติดตามต่อแล้วกันว่าเฟิร์ส จะเปิดเผยตัวตนจริงๆยังไงบ้างหรือเป็นแค่คอนเทนต์เนาะเออก็ส่งกำลังใจให้เฟิร์สและแฟนคลับเฟิร์สด้วยแล้วก็คนที่คอมเมนต์ที่ไม่ชอบเฟิร์สก็เลื่อนดูอื่นๆได้ครับหรือว่าถ้าสงสัยจริงๆไปถามเขาดีๆก็ได้ให้เขาอธิบายให้ฟังเออถ้าเขาอยากอธิบายก็เขาก็คงอธิบายแต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่พร้อมอธิบายก็ก็ต้อง ว่าตามนั้นเป็นสิทธิของเขาใช่ไหมอ่ะมาใครคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับเฟิร์สยังไงก็มาคอมเมนต์แล้วกันนะครับแบบสุภาพชอบแบบไหนสุภาพกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง เอ็ม พี เอ็ม ตัวแทนหมู่บ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ